นี่คือสีหน้าผมนะครับตอนดูตัวอย่างอนงค์นะ และนี่คือสีหน้าผมตอนดูหนังอนงค์นะ นี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับภาพยนตร์นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่บางทีแล้วมันอาจจะเหี้ยหาสตาร์มากๆในตัวอย่างนะแต่พอดูหนังจริงมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เรารักแล้วก็ชอบมันมากๆนะอนงค์เป็นเป็นหนึ่งในหนังแบบนั้นเลยนะเพราะตอนดูตัวอย่างอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่า พูดตรงๆนะมึงไม่ขายอย่างอื่นนอกจากความสวยหล่อของดาราเลยเหรอคือคือเขาไม่ผิดอะไรนะที่เขาสวยหล่อไม่ผิดอะไรนะแต่แบบตอนดูรู้สึกแบบไอ้เชี่ยมันมีแต่ความสวยหล่อของดาราแล้วก็พวกแบบ อินฟูหรือว่านักแสดงที่เป็นสายตลกที่เขามาคุณปิงปองคุณ ฝนคุณแจ็คอะมันก็เป็นคนสไตล์ที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยมันมันจะเข้ามาแบบเหมือนเป็นแกว่งแกว่งทำให้เรื่องมันแกว่งแกว่งหรือเปล่า แต่พอดูหนังจริงอะผมรู้สึกว่ามันคือ มันคือ rom-com ในแบบที่เมืองไทยหายไปนานคือคืออันนี้เดี๋ยวอธิบายกันอธิบายกัน <laughs> วางกล้องอธิบายกันคืองี้อ่ะ rom-com เนี่ยมันจะ feeling ประมาณนี้ก็คือมันจะมีส่วนของโรแมนติกและส่วน comedy ที่มันซ้อนทับกันอยู่คือทั้งหมดทั้งมวลตรงเนี้ยมันคือ rom-com ใช่ไหม rom-com ทั้งหมดแต่ว่าเอาพูดกันตามจริงอ่ะหนังไทยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น rom-com แบบที่มันอยู่ประมาณตรงนี้เว้ยเนี่ย คือมันจะเป็นแบบมีความ comedy สูงมากๆจนบางครั้งเรารู้สึกแบบไอ้เหี้ยมันจะเอาแต่ comedy เลยเหรอแต่ว่าอนงค์เนี่ยมันทำในสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจมากคือมันสามารถที่จะพาตัวเองมาอยู่ ตรงกลางตรงนี้ได้เนี่ย มันเป็นส่วนประกอบระหว่างความโรแมนติกและความ comedy ที่ perfect มากๆแล้วทำไมหนังไทยส่วนใหญ่มันถึงไม่สามารถจะเป็นเป็นเป็นทาง romantic comedy แบบนี้ได้ทำไมมันถึงเป็นโรแมนติกเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาเลือกจะใช้นักแสดงตลกหรือแบบที่เราเห็นเป็นนักแสดงตลกเข้ามามีส่วนประกอบในเรื่องเยอะมากๆแล้วก็ก็เล่นฉากที่มันแบบเฮฮาแล้วก็สร้างฉากมาเพื่อให้พวกเขาเล่นตลกจนหนังบางครั้งมันเป๋ไปสู่ไปสู่ความตลกจนเยอะเกินไป
สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่มีดปืนไม่ได้แดกเขาหรอก จะมีก็มีอยู่แผลเดียวในที่ไหล่เนี่ย
อืมโดนอะไรวะ
เมาตกรถเมล์แผลจัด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 ไหล่ฉีกเย็บห้าเข็มร้องยังหมา
คือเป็นฉากที่ที่เราดูเมื่อไหร่ก็ตลกนะครับแต่ว่าข้อด้อยของมันเลยคือฉากนี้มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องราวมันเป็นแค่ฉากหรือซีนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้มันมีความตลกเกิดขึ้นในหนังซึ่งบางทีอย่างที่บอกมันกลืนหนังแต่เขาก็ใช้ประโยชน์ของนักแสดงอย่างคุณนักคอมแล้วก็คุณโกติออกมาได้อย่างดูเดือดแล้วมันกลายเป็นภาพจำเป็นเหตุการณ์ของของหนังเรื่องนี้ที่ถูกเป็นที่จดจำมากที่สุดแทนที่มันจะเป็นเรื่องของเราของความรักความ comedy ความ rom-com ใช่ไหมแต่มันกลายเป็นว่าความตลกอันนี้คือสิ่งที่เขาถูกจดจำมากที่สุดในหนังเรื่องนี้ซึ่งอย่างที่บอกเนี่ยไอ้นงเนี่ยก็มีทั้งคุณแจ็คแฟนฉันคุณฝนแล้วก็คุณปิงปองที่เป็น influ หรือเป็นคนที่มีมุกตลกที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆอยู่ในเรื่องด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสมากที่หนังจะไปโฟกัสกับคนเหล่านี้แล้วก็ให้เขามาเติมฉากตลกในเรื่องแล้วมันก็จะทำให้กลายเป็นหนังเหมือน romantic comedy ที่เราดูมาตลอดสิบปีหลังที่เราเป็นเน้นความ comedy แต่ว่า มันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับหนังเลือกจะไปในอีกทิศทางหนึ่งเลยคือ ตัวละครเหล่านี้มาเพื่อส่งเสริมเรื่องราวมาเพื่อ react ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นหรือบางครั้งมุกตลกเหล่านี้เป็นตัวที่ช่วยอธิบายสถานการณ์ให้กับตัวละครและคนดูเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นมุกตลกไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแค่มุกตลกหรือเป็นเพื่อผ่านไปเล่นไปอีกสักฉากหนึ่งกินเวลาไปสักห้านาทีสิบนาทีให้หนังความยาวสองชั่วโมงแต่มุกตลกเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของเรื่องราวส่วนหนึ่งที่ช่วยให้คนดูเข้าใจส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นเขาเห็นความก้าวหน้าของความรักของตัวละคร มุกตลกเหล่านี้จึงไม่ใช่ส่วนแปลกปลอมแต่เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันกับความรักในเรื่องแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของความโรแมนติกคอมเมดี้ได้อย่างงดงามแต่ที่เซอร์ไพรส์ที่จริงๆนะเซอร์ไพรส์จริงๆสำหรับผมเนี่ยคือตัวละครของ คุณไทม์ไทยครับ
แบบว่าชอบขี่มอเตอร์ไซค์เป็นหัวโจกของแก๊งในกลุ่มอะไรเงี้ย
อยากตายเหรอวะ อ้าวพรุ่งนี้ก็สวยเด้
คือผมก็บทเป็นคนรั่วๆมันแตกต่างจากผมไหมมันขาดแค่บางคำ ที่คำที่ผมต้องพูดแบบว่าภาษาของชาวแว้นๆเขาอะไรเงี้ย
อย่าแซมแลมเยอะเดี๋ยวสมอสเด็กหรอก
คุณอาจจะรู้สึกว่านี่คือเข้ามาแบบขำๆเข้ามาแบบชิลๆเข้ามาเป็นแบบตัวละครเด็กแว้นที่เห็นปุ๊บแล้วขำปั๊บเหมือนหนังเรื่องอื่นหรือเปล่าแต่ต้องบอกจริงๆไม่ใช่นะครับนี่คือตัวละครหนึ่งที่ มีเรื่องราวมีมิติมี story เป็นของตัวเองแล้วก็พอมาผสานกับเรื่องราวความรักตรงกลางเรื่องความขำตรงกลางเรื่องความเป็นโรแมนติกของกลางเรื่องนี่คือตัวละครที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็เป็นบ่อกเกิดของฉากที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นฉากจำของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยผมชอบที่เขาไม่ได้เลือกเอานักแสดงตลกมาเล่นหรือคนที่มีภาพจำความตลกมาเล่นมากมายขนาดนั้นแต่เลือกคนที่มีความเป็นนักแสดงแน่นอนเขามีความตลกติดตัวนิดหน่อยแต่ว่าพอมาผสมรวมกับการแสดงกับเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างมันรู้สึกว่ามันพอเหมาะพอเจาะแล้วเรารู้สึกว่ามุกตลกที่ตัวละครเหล่านี้ต้องนำเสนอ มันเป็นแกนหลักของเรื่องด้วยมันเป็นส่วนผสมของเรื่องด้วย มันก็เลยทำให้ทุกๆอย่างทุกๆ comedy ทุกๆเรื่องราวเนี่ย มันมันเหมือนมันกลืนกินกันไปกับเนื้อหาเราไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราหลุดมาฝั่งตลกเว้ยขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ไปโรแมนติกความรักที่มันจริงจังมันมันเป็นมันเป็นเป้าที่อยู่ตรงกลางแล้วเขาสามารถพุ่งอยู่บนเส้นอยู่บนเป้านี้ได้ตลอดทั้งเรื่องและอีกสิ่งหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมันให้ได้ในระดับที่ผมไม่ค่อยเห็นหนังเรื่องอื่นได้เลยคือความรู้สึกของ โศกนาฏกรรมอะคือเราต้องไม่ลืมนะครับว่าต่อให้หนังเนี่ยมันจะเป็นความรักโรแมนติกคอมเมดี้ขนาดไหนเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วมันคือเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างผีกับคนนะครับซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> นึกออกไหมมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้ยิ่งหนังทำงานมากเท่าไหร่ยิ่งหนังทำให้เราเชื่อในความสัมพันธ์ทั้งคู่มากเท่าไหร่ยิ่งหนังทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะเอาใจช่วยกับตัวละครนี้มากเท่าไหร่ มันรู้สึกเหมือนกับว่าเราเห็นปลายทางของความเจ็บปวดชัดเจนมากยิ่งขึ้นตอนดูผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมอินว่ะผมจิ้นว่ะผมอยากให้ตัวละครคู่นี้เขารักกันได้จริงๆแต่ขนาดดูก็ก็รู้สึกอยู่ในใจว่าเออมัน มันไม่มีวันเป็นได้แล้วเหมือนกับว่าตลอดทั้งเรื่องเราจะมีความสุขกับเรื่องราวเรามีความสุขกับมุกตลกเรามีความรู้สึกของการที่จิ้นให้สองคนนี้รักกันแต่ขณะเดียวกันแล้วร่างกายเราจิตใจเราก็พร้อมจะเตรียมรับแรงกระแทกซึ่ง ไม่ใช่สิ่งที่ ผมใช้คำว่าเห็นกันบ่อยๆแล้วกัน เพราะว่าหนังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังแนวไหน ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวละครพ่อแง่แม่งอน อะไรทั้งหลายที่เราเคยเจอมา มันมันมีความรู้สึกของการที่ว่ามันเป็นไปได้เว้ยทั้งคู่จะรักกัน มันเป็นไปได้เว้ยว่าทั้งคู่จะเจอกับ happy ending ได้ แต่หนังเรื่องนี้ผีกับคนมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเออเพราะฉะนั้นมันก็เลยให้ความรู้สึกที่มันแปลกประหลาดกับหนัง romantic comedy ที่มันจะไม่จบแบบสุขสมหวังหรือเปล่าวะเออมันก็มีมุมมองวิธีคิดแบบนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันทำให้อนงค์เป็นหนังที่พิเศษ เป็นหนังที่สร้างความรู้สึกของการพิเศษ การเป็นหนัง rom-com ที่ไม่ได้เจอมาหลายสิบปีในประเทศไทย การ balance ระหว่างความตลกและความสนุก การเลือกใช้นักแสดงตลกหรือใช้ influ ที่มีความชัดเจนตัวเองมากๆ แต่ถูกเล่าภายใต้เงื่อนไขของเรื่องราวที่ไม่ทะลักล้นจนเกินไป ผมว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษแล้วก็หาได้ยากมากๆในยุคนี้นะครับ ถามว่าพอจะมีข้อเสียไหมสำหรับหนังเรื่องนี้ผมคิดว่าช่วงท้ายมันอาจจะมันอาจจะมีส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องการให้หนังมันมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศกว่านั้น แต่คงมีการตัดสินใจในช่วงการตัดต่อเลยสักอย่างเนี่ยทำให้ลดทอนความซับซ้อนตรงนั้นไป แต่เราก็พอเห็นร่างๆของความซับซ้อนอะไรบางอย่างนะ แต่เขาก็ตัดทิ้งไปแล้วก็เลือกจะเรียกความเรียบง่ายมากกว่า ซึ่งผมมองก็มันก็อาจจะมองเป็นข้อเสียได้ แต่ท้ายที่สุดแล้ว เราดูหนังเรื่องนี้ด้วยด้วยความต้องการอะไร ถ้าเราต้องการต้องการความซับซ้อนเพื่อนทรยศเรื่องราวอะไรที่มันหนักหน่วง อนงค์ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าอยากดูหนัง rom-com ที่มันเป็นแบบ romantic comedy แบบที่แบบเป็นบัญญัติของคำว่า rom-com จริงๆอ่ะ ผมว่าอนงค์เนี่ยแม่งโคตรจะตอบโจทย์คุณได้เลยครับ สปอนเซอร์ยังไม่มี แต่วันนี้ขออนุญาตที่โฆษณาของตัวเองไว้ก่อนนะครับสำหรับพื้นที่ทางด้านขวาของจอภาพยนตร์ตรงนี้นะครับ รวมถึงการที่จะพูดโปรโมทในไลฟ์ของตีลังกาดูหนังนะครับ ก็ราคาเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาเบาๆมาก เราจะพูดสินค้าของคุณ พูดชื่อของคุณ แล้วก็สินค้าของคุณเนี่ยก็จะอยู่ด้านขวาของจอแบบนี้นะครับ ตลอดเวลาที่เราพูดคุยกันเลยนะ อาจจะมีสินค้าของท่านอื่นๆ หรือว่าสินค้าของผม หรือ message ที่ผมจะมาก็จะมีวนมาด้วย แต่ว่าสินค้าของคุณจะได้มีอยู่ตรงนี้ พื้นที่ต่างๆ ที่อยากจะโฆษณาต่างๆ ถึงสินค้า ถึงร้านค้า ถึงสิ่งที่คุณอยากจะบอก จริงๆก็เป็นอะไรก็ได้อะจะพูด จะ message จะเป็นเพลงอะไรก็ได้ ถ้าสนใจอยากจะโปรโมทตรงนี้ เดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วเราไลฟ์กันอาทิตย์ละสี่วัน อาทิตย์ อาทิตย์ละสองวันอ่ะ คุณก็ได้กี่เท่าไหร่ สอง สี่ แปด แปดไลฟ์ แล้วก็ไหนจะหันไปเป็น เขาเรียกว่าหันไปเป็นพวกคลิปไฮไลท์ต่างๆอีกอะมันก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ถ้าใครอยากสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านด้านข้างนะครับ หรือไลน์ด้านข้างนะครับ หรือว่า Facebook ตีลังกาดูหนังก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดต่างๆไปให้คุณนะครับ แล้วก็สบายๆ ที่เราสบายๆนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน แปดไลฟ์เต็มๆนะ ได้พูดได้เห็นขึ้นได้ชื่อรูป ทำให้คนดู พัน สองพัน กว่าคนของเราเนี่ยได้เห็นคลิปของคุณ แล้วถ้าคลิปไฮไลท์ไหนมันเปรี้ยงขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ห้าหกหมื่นเลยนะ เออ มันก็มีบ้างอยู่เหมือนกัน ก็คุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับพื้นที่ด้านนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ